อ่าครับ
แล้วก็ผมทยอยจ่ายเป็นเนี่ยเป็นรายอาทิตย์อะตอนตอนนี้ผมจ่ายพี่เรืองไปเท่าไหร่แล้วพี่
คือคือคือเราคุยเรื่องเนี้ยประมาณสี่เดือนแล้วปะถูกต้องไหมครับ แต่ด้วยความว่าเดือนที่แล้วอ่ะไม่มีเหมือนแบบว่าคุยหรือว่าโอนเงินหรือว่าทักอะไรมาเลยอะครับไม่มีไม่มีทักไม่มีอะไรมาเอามาคืนเลยอะครับ ผมต้องมานั่งรออีกเหรอเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยครับความรู้สึกผมตอนนี้
อืมแล้วทำไม ที เค ถึงไม่จ่ายเขาตามที่ตกลงไว้ว่าอาทิตย์ละแสน
คือมันเป็นเงื่อนไขข้อตกลงว่าโอเคเป็น week เป็น week ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ผมก็พยายามเก็บเรื่อยๆเนี่ยนี่ผมก็เก็บมาตอนแรกอะผมมีไม่ถึงพี่นะอันนี้ผมมี
คือ คือมึงฟังก่อน เขาต้องการ week ละแสนตอนเนี้ยมึงจ่ายได้สี่ week อะนะเขาจะได้แบบรู้สึกว่ามึงอะไม่ได้บิดไม่ได้หายมึงเข้าใจประเด็นเขาหน่อย
ครับพี่
พี่ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับพี่ครับ
ถอนไม่รู้เท่าไหร่แล้วสี่แสนสี่ขาดอีกเท่าไหร่วุฒิ
หกแสนหนึ่ง
หกแสนหนึ่ง
หกแสนหนึ่งไม่ต้อง
เป็นหนี้ผมเลย
ไม่ต้อง เรียกนายกมา
ผมขออนุญาตตมก่อนนะครับ มีธุระ
เอ้าไปพักเหรอโอเค
ด่วน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จไว
ขวัญ
จะน่าจะกลับมาทัน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเสร็จเร็วด้วย
โอเค
ขวัญทีเควุฒเข้ามาข้างในดิออโรล่าเข้ามาข้างในแล้วที่เหลือออกไปให้หมดเลย
ครับ
เออวุฒมานี่
เบ้เบ้เบ้ครับครับผม
โตโยมานี่ด้วย
เบ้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 ครับ
ที่เหลือออกไปเลยที่เหลือออกไปเลยเอาเอาแค่คนที่แบบเรียกไว้ไม่ให้ไม่ต้องให้ใครลงมาเอาช่วยเขาคุยกันเองเลยโมโจโมโจ
ครับ ครับ
โมโจมาโมโจได้ยินเรื่องแล้วอ่ะช่วยเขาคุยหน่อย
ครับ ก็คือโอ้โหพี่พี่ก็มา ก็คือเรื่องที่ทีเคเหมือนเราเคยคุยกันไปแล้วเรื่องเนี้ย
ใช่อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมอ่าฮะเข้าใจอยู่
เรื่อง อ่าฮะกับพี่พี่ดูไว้แล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า ทีนี้จะถามฝั่งของพี่เปรมอ่ะเราเคลียร์ไปแล้วหรือยัง
ครับ เคลียร์ไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับของของพี่เปรมที่ว่าตอนนั้นที่ให้รถอาสามสองไปตอนนั้นที่ขาดแรกฟ้าแค่ประมาณไม่ไม่เท่าไหร่นิดเดียวเองครับเขาบอกว่างั้นเอารถ
ไม่ได้พูดแบบอะไรนะทีเคแต่
พี่
กูต้องเคลียร์เพราะว่ากูไม่ได้เคลียร์อะไรเลยมึงมีแค่สมบัติแค่รถอาร์สองคันเดียว
ใช่ใช่ครับพี่ อันนั้นตอนนั้นที่
เลยต้อง เอามา
ครับพี่
อือฮึ
แล้วก็
แล้วทีนี้เราติดใครอีก
ไม่ไม่มีแล้วก็พี่เหลืองของพี่เรืองครับ ตอนนี้ของพี่เรือง
เราเราคุยตกลงกับเขาไว้ว่าไง
ก็ผมต้องทยอยจ่ายพี่เรืองเนี่ยเพราะก็ที่ผมคุยกับพี่เรืองไว้ตอนนั้น ผมทยอยจ่ายเป็นเป็นรายสัปดาห์ใช่ไหมพี่พี่เรืองอันนี้ แค่พี่ไป
ถูกถูกถูกครับ
ใช่ใช่
แต่คือแต่คือ
นานยัง
เองเองแบบว่าโอ้โหปีกว่าแล้วอะปีครึ่งอะ
นาน
ไอ้วุ้นมึงมึงมึงฟังนะตั้งแต่สมัยดำน้ำใต้น้ำอ่ะใต้ใต้น้ำอ่ะ
ครับสมัยนั้นนานแล้วครับ
อันนี้คือเรื่องอะไรทีเคไปยืมไป
ตอนนี้
ไม่ใช่
ไปขอยืมเหรอ
คือ
ไม่ไม่
มันรับจ้างดำน้ำให้ดูไว้ ตอนนั้นมีคนที่รับดำมันมีผม คือในดูไว้มีมีโทนี่ด้วยมีหลายคนอ่ะ ที่ที่ให้มันดำอ่ะ
เฮ้ยบ้านหนูเรียก
อ่าอ่า
พูดฟังหน่อย
ครับ
แล้วทีแล้วทีมันก็หายไป
ขอแลนว่าขอออก
เราลองอธิบายฝั่งเราหน่อยว่าหายไปเพราะอะไร
อ๋อตอน
เรา
อ่าผมอธิบายให้ฟังครับ คือตอนแรกที่ที่ที่ตอนนั้นที่ของตอนที่ของพี่เปรมอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงที่แบบมันของพี่เปรมน่าจะตอนนั้นน่าจะไม่มีมันน่าจะเคลียร์ไปตอนที่ตอนที่เป็นตู้เลเบลอันไอตรงนั้นอยู่อ่ะที่ตรงที่ผมเอารถให้พี่อ่ะจากของพี่เปรมนะอันนี้
อ่าแต่ก่อนกูอ่าพูดตรงนั้นก่อนกูจะเคลมได้รอสักเกือบเดือนกูบ่นให้เพื่อนกูฟังตลอดอ่ะ
ครับพี่
กูได้
อ่าครับอันนี้
มึงหายไปอ่ะ
ใช่แต่แล้วก็ของของพี่เรืองเนี่ยที่ที่ผมหายไปนานเลยของพี่เรืองเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเอ่อตอนสมัยที่มันเป็น whitelist ที่แบบว่าขาดสิบวันแล้วก็มันก็ ต่อไปได้ตอนสิ้นเดือนอ่ะพี่ตอนนั้นอ่ะ ที่มันต้องสิ้นเดือนก่อนถึงจะต้องต่อใช่ไหมครับที่ผมหายไปตอนนั้นเดือนหนึ่ง ก็ต่อ whitelist มาแล้วก็ผมก็ติดต่อพี่เรืองแล้วพี่เรืองก็ดีลกับพี่เรืองไว้ว่า ให้ผมทำให้แร่ฟ้าไปจากห้าพันจากห้าพันกว่าๆเนี่ยห้าพันนิดๆห้าพันกว่าๆกับแร่แดงเท่าไหร่ผมไม่ไม่ไม่ชัวร์ตอนสมัยนั้น แล้วก็พี่เรืองบอกว่าให้เป็นแร่ฟ้าเป็นหมื่นเศษแล้วกันเอาแร่ฟ้าให้ให้ก่อนเลยหมื่นเศษตอนนั้นให้ไปแล้วแร่ฟ้าแต่ขาดแร่แดงเพราะไม่มีแร่แดงเลยตอนนั้นว่าตอนนั้นในตู้ผมไม่มีแร่แดงเลย ผมก็เลยแบบว่าเอองั้นผมไม่รู้จะไปหายังไงเหมือนกันแร่แดง เพราะแร่แร่แร่ฟ้าผมให้ไปก่อนแล้วหนึ่งหมื่นเศษจากห้าพัน ครับพี่ในส่วนในส่วนของของพี่เรืองนะแล้วก็พี่เรืองก็เลยคิดเป็นเงินมาให้งั้นพี่เรืองเอาเป็นเงินแทน ของในเศษแร่แดงพี่เรืองบอกว่าเอาเป็นแร่แดงห้าพันเศษ พี่เรืองบอกผมตอนนั้น ตอนที่ผมโทรคุยกับพี่เรือง แล้วก็ผมก็บอก
ตอนนี้ตกลงกันว่ายังไงจะต้อง
พี่เรืองบอกว่า
ใช้หรือไม่
ใช่ใช่ตกลงกับพี่เรืองว่า <coughs> ให้จ่ายเป็นเงินแทนเพราะพี่เรืองไม่เอาเป็นเป็นเป็นของเราเอาเป็นเงินแทน
จำนวนเท่าไหร่
ตอนนั้นคุยกับพี่เรืองพี่เรืองบอกว่าเป็นเงินคิดเป็นเงินเท่าไหร่พี่เรืองล้านล้านเท่าไหร่ล้านล้านห้าใช่ปะใช่ครับ
ล้านห้าครับ
แล้วก็ผมทยอยจ่ายเป็นเนี่ยเป็นรายอาทิตย์อะตอนตอนนี้ผมจ่ายพี่เรืองไปเท่าไหร่แล้วพี่
คือคือคือเราคุยเรื่องเนี้ยประมาณสี่เดือนแล้วปะ ถูกต้องไหมครับ แต่ด้วยความว่าเดือนที่แล้วอ่ะคือไม่ได้ไม่มีแบบ ไม่มีเหมือนแบบว่าคุยหรือว่าโอนเงินหรือว่าทักอะไรมาเลยอะครับเข้าใจไหมครับคือเหมือนแบบผมต้องมารออีกรอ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 เรื่อยๆเหมือนแบบ คือคืออาทิตย์ละแสนนะผมว่ามันมันมันหาแป๊บเดียวนะแต่คือแบบไม่มีไม่มีทักไม่มีอะไรมาเอามาคืนเลยครับ ผมต้องมานั่งรออีกรอ เนี่ยประมาณเนี้ยครับความรู้สึกผมตอนนี้
อืมแล้วทำไม ที เค ถึงไม่จ่ายเขาตามที่ตกลงไว้ว่าอาทิตย์ละแสน
ก็ก็ตอนแรกอะผมผมจ่ายเขาตอนนั้นไปอาทิตย์ละแสนอะคือก็จ่ายจ่ายแล้วแล้วก็มีมีอยู่ช่วงที่แบบว่าผมไม่ได้ไปหาเงินเลย อยู่ที่สภาเนี่ยผมไม่ได้ไปหาเงินเลย
แต่ได้ได้คุยกันหรือเปล่าได้บอกเขาหรือเปล่า
กำลังจะถาม
ตอน
ไม่มีครับ
ตอนนั้นก็หายไปช่วงนึงแล้วก็ไปเจอพี่เรืองที่ทำการแอดมินผมอธิบายพี่เรืองไปแล้วว่าตอนตอนมีช่วงที่แบบว่ามี story หรืออะไรเงี้ยผมไปไปไปฟาร์มมันหาเงินอะไรมันไม่ไม่ได้อะผมบอกไปแล้วว่า ผมอธิบายพี่เรืองไปแล้วช่วงนั้นว่าผมว่าช่วงเนี้ยมันน่าจะมีเรื่องมันมันเยอะ แล้วก็ทำตรงนี้ก่อนนั่นแหละครับที่ว่าผมไปหาเงินไม่ได้เพราะ นั่นแหละครับพี่ที่เราก็บอกพี่เรืองไปแล้วก็พยายามแบบว่าเก็บ เก็บเก็บเงินแบบส่วนตัวแบบว่ายืนทำงานแบบ paycheck อย่างเงี้ยบางทีแบบว่านิดนึงก็เก็บไว้เรื่อยๆไม่ได้เอาไปใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วอ่ะผมอ่ะเงินอ่ะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย ก็เก็บมาเรื่อย
ตั้งแต่ตอนนั้นที่ที่เราจ่ายครั้งล่าสุดจนถึงตอนนี้นานแค่ไหนแล้ว
ๆผมจำไม่ได้ครับว่าว่าว่า ถ้าว่านานแค่ไหนมันก็ตอนที่ทำการแอดมินตอนไม่ไม่ได้ไม่แน่ใจอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะพี่เรืองพี่เรืองได้จดไว้ไหมพี่ ที่ผมให้
เป็นเดือนครับ ถึงเดือนแน่นอนครับ
จะประมาณเดือนเดือนหนึ่งปะพี่ ตอนที่ตรงนั้นอะถ้าถ้าที่ทำการแอดมินอะครับพี่
เดือนนะครับเดือนกว่าๆได้
ผมก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันเท่าไหร่แล้วว่าว่าเท่าไหร่แล้วผมให้พี่ไปไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับค้างยอดแล้วพี่
เหลือประมาณหนึ่งหนึ่งล้านห้าหมื่นครับหนึ่งล้านห้าหมื่น
ตอนเนี้ยในตัวในในบัญชีผมอะมีอยู่สี่แสนสี่แสนสี่
แล้วทำไมเราถึงไม่เอาไปทยอยคืนเขาอะ
เนี่ยผมก็เก็บเก็บเรื่อยๆเนี่ยพี่เพราะว่าผมแบบว่าตอนนั้นมันมันมันก็
คือมันเป็นเงื่อนไขข้อตกลงว่าโอเคเป็น week เป็น week ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ผมก็พยายามเก็บเรื่อยๆเนี่ยนี่ผมก็เก็บมาตอนแรกอะผมมีไม่ถึงพี่นะอันนี้ผมมี
คือ คือมึงฟังก่อน เขาต้องการ week ละแสนตอนเนี้ยมึงจ่ายได้สี่ week อะนะ เขาจะได้แบบรู้สึกว่ามึงอะไม่ได้บิดไม่ได้หายคือมึงเข้าใจประเด็นเขาหน่อย
เข้าเข้าใจครับพี่อันนี้
กูต้องบอกเลยนะว่ามึงอ่ะเป็นสภาเนี่ยหาเงินง่ายกว่าคนอื่นเลยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ย
ครับพี่
เนี่ยมึงเบิกเงินมาเบิกเงินมาทั้งหมดเลย
นะ
เอาให้มันไปให้เรื่องไป
เท่าไหร่นะเรื่องหนึ่งล้านห้าหมื่นปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่โตโยเดี๋ยวเบิก ในตู้มึงอะ ของมึงอะทีเค
ไม่ทีเค ทีเคไปเบิกของ ที เค ที่มีอ่ะ
นี่นี่นี่
แล้วแล้วที่เคติดอะไรกับใครอีกไหมครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมของเปรมเคลียร์แล้วใช่ปะ
ใช้คำว่าจำใจเคลียร์ดีกว่าครับ ตอนนู้นนะ แต่ผมไม่ติดอะไรละผมได้มาละใช้คำว่าผมจำใจเคลียร์แล้วกัน
พี่
อืม
เคลียร์เลยก็ได้ครับพี่พี่ว่าให้ผมต้องทำอะไรอีกหรือเปล่าของพี่เปรม
ไม่มีอะไรติดละช่างมันเถอะ
TK มีเท่าไหร่ตอนเนี้ย
นี้มีอยู่แสนสี่แสนสี่ครับพี่
ขอถามใหม่ถามอีกทีคือตั้งแต่ตอนในมือก็ยังไม่ได้ทยอยคืนเขาเลยเนี่ยนะ
ทยอยคืนพี่เรืองไป
ล้านห้าเหลือล้านห้าหมื่น
จากล้านเท่าไหร่นะ
ล้านห้าครับล้านห้า
ล้านห้าแสน
เป็นปีอะนะ
ตั้งแต่ที่กลับมาแล้วคิดดีลกับพี่เรืองที่ตอนที่ตอนนั้นอะตอนที่อยู่ที่
คือมึงไม่ได้พูดไปแล้วมึง
ไม่ต้องพูดแล้วไม่
ถามตอบตามคำถาม
ครับ
พี่บอกกันนะถ้าเกิดว่าผิดอ่ะให้ยอมรับเราช่วยกัน
ครับพี่
ไม่ต้องเถียงอะไรแล้ว
จำได้ว่าเรื่องเนี้ยเคยไปถามไอ้เปรมเป็นเดือนแล้วปะ
ก็ตั้งแต่มันกลับมาเป็นสภาตั้งแต่กูรู้มันกลับมาเป็นสภา
อ่ะมันกลับมาเป็นสภาเสร็จแล้วแล้วกูก็รับเรื่องมาแล้วกูก็ไปถามมึงถูกต้องไหมตอนนั้นจำได้ไหม
อืมใช่
มันก็เป็นหลายเป็นเรือนแล้วปะ
คุย
ใช่ครับ
หลายเดือน
พี่วุฒิ
เป็นหลายเดือนอะ
มึงไม่ทยอยคืนในเรื่องเลยเหรอ
คืนคืนไปคืนไปเลยสี่แสนกว่าแล้วครับสี่แสนนิดนิด
เหมือนเหมือนเหมือนเดือนหนึ่งหยุดทีเดือนหนึ่งหยุดทีอ่ะวุฒเข้าใจปะจ่ายแสนหนึ่งต่อหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดทีแล้วก็ไม่จ่ายแล้วก็จ่ายแล้วก็มาจ่าย
นี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมึงโดนกระทืบไปแล้วเนี่ย
ไม่จ่าย
พี่
ต้องไหมถูกถูกต้องไหมเรื่องถ้าเป็นแบบคนอื่นที่บิดมึงไปเนี่ยคือมึงแบบว่า
อ่ะ พี่
หางานตอนเนี้ยคือกูมองว่าทำงานง่ายกว่าคนอื่นด้วยนะ
มารีลงไปได้ไหมครับ
ได้
งั้นทีนี้ก็คุณอ่ะมึงให้เขาให้ไปสี่แสนใช่ไหมแล้วมึงก็คุยเลยเหลือเท่าไหร่หกแสนข้อตกลงยังไงอาทิตย์ละแสนหรือกี่เท่าไหร่ก็ว่าไป
ไม่
อาทิตย์ละ
เนี่ยเอาให้เลยสี่แสนสี่ให้เลยเอาจ่ายเรื่องไป
พี่เรืองกระเป๋าแล้วครับ
เลขแปดเจ็ดเจ็ดครับแปดเจ็ดเจ็ด
พี่บอกนะเวลาทำอะไรผิดพลาดอ่ะไม่ต้องแก้ตัวถ้าเขามาเอาเรื่องอ่ะเราแค่ตอบตามความจริงก็พอ
ครับพี่
พี่ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับพี่ครับ
สอนไม่รู้เท่าไหร่แล้วสี่แสนสี่ขาดอีกเท่าไหร่วุฒิ
หกแสนหนึ่ง
หกแสนหนึ่ง
หกแสนหนึ่งไม่ต้อง
เป็นหนี้ผมเลย
ไม่ต้องเรียกนายกมา
ไปบินโอเคได้เลยครับ
ไม่ต้องใส่บินเรียกนายกมาว่าจนกว่ามึงจะเคลียร์หนี้เรื่องเสร็จนะมึงเคลียร์เสร็จเมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมาคุยถ้ายังอยากจะทำงานต่อ
ไอจีจีมาที่สภาหน่อยเออข้างในโดมเลย
พี่บอกไว้แล้วมีอะไรให้พูดพูดตรงๆกูพร้อมช่วยอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปเถียงใครเขาด้วยเพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงมึงเองก็ต้องยอมรับ
ครับพี่
จำไว้ถ้าเกิดว่าพูดกันตรงๆเราช่วยกันแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยปัญหาคาราคาซังอย่างเงี้ยไปเคลียร์เองเคนจิปลดยศออก
ที เค ประยศ ที เค ออก
ครับ
โอเคครับ
เคลียร์หนี้เสร็จแล้วค่อยกลับมาคุยจะกลับมาทำงานก็ยินดีต้อนรับ
เก็บก่อนไหมครับของสภา
ไปเก็บ
ก่อนได้ไหม
ไปเคลียร์เลย
เอาไปเก็บก่อน
ไอทีเคเป็นผู้ดูแลบ้านใคร
ซิกซิกครับ
ซิกซิกครับ
ซิกซิกครับนะ
ตอนนี้ใครว่างอยู่ ใครใครเป็นคนดูแลบ้านซิกซิกอยู่
ตอนนี้เป็นแซนดี้
เอ่อแซนดี้แซนดี้ทีเคครับแล้วก็ มีใครอีกอะอีกคนหนึ่งอะ
อืมอยู่นะครับ
คนไม่พอแล้วใช่ไหม
ก็จะเหลือแค่แซนดี้กับยูนาพี่
ไหวเหรอ
น่าจะเบาอยู่พี่เพราะว่าเขาเขามี protect อยู่ไงน่าจะไม่มีเรื่องอะไร
เรียกแซนดี้กับยูนะมา
แซนดี้อยู่นะลงมาหน่อย
แซนดี้อยู่นะลงมาหน่อย
มึงเก็บเสร็จแล้วมึงวันนี้ทีเค
น่าจะอยู่แค่อยู่นะแซนดี้แคท
งั้นอยู่นะลงมาหน่อย
กูจะบอกมึงให้นะในเรื่องการทำงาน มึงดีนิสัยมึงเป็นน้องที่ดีเว้ยแต่เรื่องความประพฤติที่มึงทำอ่ะ มันเฮี้ยกูไม่โอเค ช่วงเวลาที่ออกจากสภาไปอ่ะ ปรับปรุงตัวซะ
ครับพี่
แก้ไขซะไม่ต้องเถียงรับผิดชอบในส่วนที่มึงทำ
ครับ
นั่นถึงอยู่ร่วมกันได้ ไม่ได้บอกนะ ว่าไล่ออก แต่ปลดยศมึงอ่ะพอให้มึงเคลียร์เรื่องทั้งหมดแล้วค่อยกลับมา ที่กูแฟร์สุดแล้วนะมึงรู้ว่ากูเป็นคนยังไงนะ
ครับนะ
เอนจิ
ครับปลดแล้วครับ
ไปเปลี่ยนชุดซะ
ปลดแล้ว ครับได้ครับ
แล้วก็ให้เวลานะหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนจนถึงเนี่ย สิ้นเดือนหน้าถ้ามึงยังไม่เคลียร์เรื่อง พี่ปลดถาวร
ได้ครับนะ
ไปอย่าเสียเวลาเลยไปเถอะไป
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ด้านมา
กดตังค์ก่อน
ผู้ดูแลบ้านเอ้มาลิ
นะ
มาลิเป็นคนตามเงินให้บุญเรืองไม่ต้องให้เขาเหนื่อยตามนะเป็นเจ้าหนี้อ่ะ เป็นลูกหนี้ควรจะต้องรู้ว่าต้องคืนไม่ใช่ให้เจ้าหนี้เหนื่อย เคยเจอมาเยอะแล้วอ่ะ ติดหนี้เขายังโชว์แอคโชว์รวยคุยอะไรก็ไม่รู้ เรื่องติดต่อมาลิโดยตรงเดี๋ยวให้มาลิตามให้
ครับนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะ
มาลิไปบอกฮาเดสด้วยว่าให้ตามทีเคด้วยนะ
ได้ครับนะ
อยู่นะอ้าวแล้วแซนดี้อ่ะ
แซนดี้แคทครับ
แซนดี้แคท
ใช่
เรียบร้อยดูไว้ขอบคุณมาก
ครับนะขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้ วุฒใส่ชื่อกูสแปมลงไปซิกซิกก็ได้บ้านไหนไม่พอใส่ชื่อกูลงไปเลย
อุ้ยลงมือเองเลยอ่ะดูดิ
นายยังมีพวกเด็กใหม่อยู่ครับเพราะเดี๋ยวมันจะกระจายตอนที่เล่นบ้านอยู่แล้วด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้านไหนที่คนไม่พอที่ไม่มีตัวหลักพออ่ะก็ใส่ชื่อพี่ลงไปเลย ไอ้วุฒิบอกน้องเลยนะ ข้อผิดพลาดอะ ทำให้มันถูกต้องซะไอ้เหี้ยแล้วค่อยกลับมา
คือคือจริงๆพี่จำได้ไหมตอนที่เราคุย
กูจำได้พอแล้วกูไม่กูไม่สาธยายแล้วไปแก้ไขซะ แล้วค่อยกลับมาแป้น สอนน้องด้วยนะ
โอ้หนูสอนมันจะไม่รู้จะสอนยังไงเล่ามันต้องเจออย่างนี้บ้างแหละ
วันนั้นพวกหนูก็ลุม
ทุกคนรู้ดีว่าว่าหนูด่ามันแค่ไหน
ตอนนั้นน่ะตีสองตีสามป้าที่เรา คุยกับมันตรงเนี้ย
โอ้ย ตามนี่แหละเพิ่งไปตามมันแล้วก็ดูความประพฤติมันด้วยถ้าเกิดว่าไม่ดีก็ไม่ต้องกลับ
ครับ
สมัครได้กี่คนแล้วตอนนี้ เด็กใหม่มีกี่คน
มา ประมาณเดี๋ยวนะ ห้าคนห้าหกคนประมาณนั้นค่ะ
อือหือ
ใช่ใช่ที่แบบทำงานชัวร์
บ้านไหนขาดใส่พี่ลงมาเลย
ได้ครับ
แล้วก็ใส่เบอร์พี่ติดต่อไปให้มันด้วยไป ยูโอเคไหมหลาน
ยังยังงงอยู่เลย
นะคะงั้นหนูกลับบ้านหนูเลยนะบ้านหนูกำลังจะตีต่อแล้ว
ไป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 ตามไปเลย ยูว่างไหม
ว่างครับ
แป้น แป้นเอาหลานไปศึกษาด้วย
ได้
ไปออไป ออไปช่วยเขาไปโตโยไป
โอเคครับ
ได้ครับ
อ่ะน้องมิน รับทราบ
โมโจครับ
โมโจรับทราบ
มินรับทราบ